ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ รู้แล้วแก้ไขด่วน บ้านหลังนี้ไม่ดี อยู่แล้วจะยิ่งจน เจ็บป่วยบ่อยมาก ทำมาค้าไม่ขึ้น ชีวิตไม่รุ่งเรือง ท่านผู้ฟังครับ โบราณว่าไว้ ว่าก่อนจะสร้างหรือซื้อบ้าน เราควรเลือกตำแหน่งและทิศทางให้ดี แต่ถ้าหากเราสร้างหรือซื้อบ้าน ในตำแหน่งที่ไม่ดีไปแล้ว เราก็สามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ เพื่อไม่ให้เป็นการขวางที่ทางของเทวดา ที่อารักขาบ้านของเรา จะทำให้ร่มเย็นเป็นสุข เป็นมงคลกับตัวบ้าน และผู้อยู่อาศัย แต่ถ้าหากเราเลือกตำแหน่งและทิศทางผิด นั่นก็จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน อยู่ไม่เป็นสุข เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือซ้ำร้ายไปกว่านั้น ยังเป็นการดึงดูดเหตุการณ์แย่ๆ ให้เข้ามาภายในบ้านได้อีกด้วยครับ ดังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเขาได้เขียนเรื่องราวจากประสบการณ์จริง ที่ตนเองได้พบเจอ ลงไว้ในเว็บไซต์ชื่อดังเว็บหนึ่ง ซึ่งผมขออนุญาตนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เพื่อเป็นข้อคิดดีๆ ดังต่อไปนี้ครับ ครับ ท่านเชื่อในพลังงานที่มองไม่เห็นกันบ้างไหมครับ จะว่าไปแล้วชีวิตของคนเรา ในทุกๆวันนี้ ต่างก็อยู่อาศัยร่วมกับพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก เช่นลม สัมผัสได้ถึงความเย็น แสงแดด สัมผัสได้ถึงความร้อน หรือแม้แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ต่างก็มาในรูปแบบของคลื่นสัญญาณ ที่มองไม่เห็นกันทั้งสิ้น ตัวอย่างเหล่านี้แหละครับ ทำให้เราเห็นได้ชัดเจน ว่าพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นนั้น มันมีอยู่จริง และมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราอย่างแน่นอน จึงทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในใจ กับสมมติฐานที่ว่า รอบๆตัวเราจะมีพลังงานชนิดอื่นๆอีกหรือไม่ ที่เรายังมองไม่เห็น และยังไม่มีอุปกรณ์ใดรับส่งสัญญาณเหล่านั้นได้ ดังเรื่องเล่านี้ เป็นผลเกี่ยวกับหายนะเพราะทางสามแพร่ง เหตุเกิดที่จังหวัดนครปฐมครับ เป็นบ้านทรงยุโรป มีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ เป็นบ้านหลังใหญ่ เมื่อผู้เขียนไปถึง เจ้าของบ้านซึ่งเป็นสตรี ก็ได้ออกมาต้อนรับ และได้เล่าให้ฟังว่า เดิมที่ดินและบ้านหลังนี้เป็นของคุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้สร้างไว้และได้มาแต่บรรพบุรุษ อยู่ได้ไม่นานคุณพ่อก็เจ็บป่วยจนเสียชีวิต แต่ท่านก็ได้ยกมรดกบ้านและที่ดินตรงนี้ให้กับท่านเจ้าของบ้าน เวลานั้นท่านเจ้าของบ้านอยู่ที่ต่างประเทศ และทางประเทศไทยก็เหลือแต่คุณแม่ ซึ่งท่านยังเจ็บป่วยออดๆแอดๆอยู่ จึงจำเป็นต้องกลับมาอยู่ที่เมืองไทย คอยดูแลคุณแม่ และตัวเองก็รับราชการเป็นอาจารย์ อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อได้รับมรดกที่ตรงนี้แล้ว หลังจากได้รับโอนเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยมาตลอด ทำธุรกิจส่วนตัว และทำงานราชการควบคู่ไปด้วย ก็มีอุปสรรคติดขัดมาตลอด รวมถึงเรื่องเงิน เรื่องงาน และความเจ็บป่วยก็เริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนต้องผ่าตัดเนื้องอก และไตก็เหลือเพียงข้างเดียว หลังจากที่พักฟื้นจนแข็งแรงดีแล้ว ก็ได้พบหนังสือฮวงจุ้ยเล่มหนึ่ง ซึ่งมีข้อความและเรื่องต่างๆ ที่ผู้เขียนไว้ และเป็นเรื่องราวที่ตรงกับสถานที่ตรงนี้พอดี จึงได้ติดตามผู้เขียน และเชิญผู้เขียนมาช่วยตรวจดูทำเลบ้าน เพื่อแก้เคล็ดให้ด้วย จากนั้นผู้เขียนก็ได้เดินสำรวจรอบๆที่ดิน ก็พบว่ากำแพงรั้วบ้านเฉียงเอียง บางจุดก็เว้าแหว่ง ซึ่งกำแพงลักษณะนี้จะไม่ส่งคุณให้เจ้าของบ้าน มีแต่จะเกิดผลเสียให้ถดถอยไปเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุด คือมีทางสามแพร่งทั้งสามจุดด้วยกัน ที่กำลังพุ่งแทงเข้ามาในตัวบ้าน จุดแรกคือพุ่งแทงเข้าที่มุมอุปถัมภ์ ซึ่งมุมนี้ก็เป็นมุมของคุณพ่อโดยตรง เมื่อมุมนี้โดนทางสามแพร่ง วิ่งพุ่งแทงเข้ามา จึงมีผลทำให้คุณพ่อเจ็บป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิต และยังทำให้ธุรกิจเกิดการชะงักสะดุด การติดต่อไม่ราบรื่น มีแต่อุปสรรค ส่วนด้านข้าง ด้านหลัง ที่ตรงมุมสมรส ซึ่งมุมนี้เป็นมุมของคุณแม่ หรือหญิงเจ้าของบ้าน ก็โดนทางพุ่งแทงเข้ามา มีผลทำให้คุณแม่และตัวเจ้าของบ้าน เกิดเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน และจนต้องได้ผ่าตัดอย่างไม่คาดคิดมาก่อน นี่ก็นับว่าบุญเก่าของคุณแม่และตัวเจ้าของบ้านยังดี ที่เป็นคนชอบทำบุญ ซึ่งช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ไม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิต เมื่อสังเกตโดยรอบพบว่า ยังมีทางน้ำพิฆาตและทางหลุมพิฆาตวิ่งชนเข้ามาอีก ผู้เขียนก็ได้แนะนำให้ติดยัน และสิ่งคาบดาบ เพื่อป้องกัน และสลายพลังอันลึกลับให้สลายไป และให้เสริมด้วยการติดกังหันเงิน กังหันทอง และธงชาติ เพื่อส่งเสริมด้านโชคลาภเงินทองให้รุ่งเรืองขึ้น ท่านผู้ฟังครับ เห็นไหมว่าชีวิตมนุษย์เรา เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย จากคนที่เคยทำมาหากินอยู่ต่างประเทศ เมื่อได้รับมรดกก็ต้องกลับมาเมืองไทย แต่ชีวิตก็ได้ผันแปร จากคนที่ร่างกายแข็งแรง กลับต้องกลายเป็นคนป่วยอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยเหตุแค่ตำแหน่งที่บ้าน และจุดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเรียกว่าทางสามแพร่งแค่นั้นเอง ท่านผู้ฟังครับ ทางสามแพร่ง คือทางที่มีลักษณะเป็นตัว ที หรือตัว วาย มีจุดที่ทางทั้งสามพุ่งชนเข้าหากัน ด้วยความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับทางสามแพร่งจริงๆแล้ว ไม่ได้มีเฉพาะในตัวบ้านเท่านั้นนะครับ แต่ภายในบ้านก็มีเช่นกัน นั่นก็คือความเชื่อที่ไม่นิยมเลือกห้องนอน ที่มีประตูอยู่ทางสามแพร่งด้วย โถงทางเดินหรือบันได ไม่ใช่ว่าเลือกแล้ว จะเกิดอุบัติเหตุหรือมีอะไรมาชนเหมือนกับตัวบ้าน แต่จะเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว ลองคิดดูสิครับ ถ้าห้องเราตรงกับบันได ใครจะขึ้นลง ก็จะเห็นห้องเราเป็นห้องแรก ถ้าลืมปิดประตูห้องไว้ เราทำอะไรใครก็เห็นหมด และยังเป็นห้องที่อยู่แล้วไม่สงบ เพราะจะได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปมาอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้นะครับ ครูบาอาจารย์จึงหาวิธี และสิ่งที่จะมาแก้เคล็ดกัน เพราะเนื่องจากบางบ้านนั้น เป็นที่ดินเก่าแก่มาแต่บรรพบุรุษ เป็นที่ของเราจะหนีไปไหนได้ ย้ายบ้านก็ไม่ได้ ย้ายถนนก็ยิ่งลำบาก ดังนั้นจึงมีวิธีการแก้เคล็ดง่ายๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากไว้ ซึ่งแต่ละวิธีก็สามารถใช้ได้กับตำแหน่งบ้าน ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป หากบ้านของท่านหรือคนรู้จัก อยู่ในตำแหน่งทางสามแพร่ง และสถานการณ์นี้ลองทำตามดูสิครับ รับรองเห็นผลดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แก้เคล็ดอย่างที่หนึ่ง ติดกระจกแปดเหลี่ยม ครับสำหรับบ้านที่อยู่บริเวณทางสามแพร่งนั้น การติดกระจกแปดเหลี่ยมที่เป็นยันแปดทิศ จะสามารถช่วยบรรเทาความโชคร้ายได้ ซึ่งเชื่อว่า เนื่องจากกระจกแปดเหลี่ยม ยันแปดทิศ เป็นของมงคล ที่สามารถสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกไป และยังสามารถกระจายพลังงานที่ไม่ดี ให้สลายกลายเป็นพลังงานที่ดีได้ ดังนั้น การติดตั้งกระจกแปดเหลี่ยม ยันแปดทิศ ไว้บริเวณหน้าบ้านที่อยู่ติดกับทางสามแพร่ง ก็เป็นการแก้เคล็ด เพื่อเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้ครับ สอง การติดกระจกนูน ตามความเชื่อของหลักฮวงจุ้ยนั้นนะครับ กระจกนูนจะมีพลังงานที่สามารถสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกไป ไม่ให้เข้ามาภายในบริเวณบ้าน เมื่อทางสามแพร่งเป็นจุดชุมนุมของพลังที่ไม่ดี แล้วการติดตั้งกระจกนูนไว้บริเวณหน้าบ้าน ที่ติดกับทางสามแพร่ง ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้พลังงานร้ายเหล่านั้นเข้ามาในบ้านได้เช่นกัน และนอกจากจะสะท้อนพลังงานที่ไม่ดีออกไปแล้วนะครับ กระจกนูนที่ติดไว้หน้าบ้าน ยังจะช่วยให้ผู้คนที่สัญจรไปมา มองเห็นว่าถนนตรงทางสามแพร่งอีกด้านนั้น มีรถสวนมาหรือไม่ ยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้คนที่สัญจรไปมาได้อีกด้วยครับ แบบที่สาม ปลูกต้นไม้สูงหน้าบ้าน ครับ การปลูกต้นไม้สูงหน้าบ้าน ในที่นี้ก็หมายถึง ปลูกต้นไม้ตามบริเวณแนวรั้วให้สูงกว่าตัวบ้าน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ต้นไม้ถือว่าเป็นธาตุไม้ มีความสามารถในการคุ้มครอง ป้องกันคนในบ้าน จากพลังงานที่ไม่ดีต่างๆได้ ดังนั้นนะครับ การปลูกต้นไม้สูงหน้าบ้าน จะมีการให้ต้นไม้ช่วยสะท้อนพลังงานที่ไม่ดีออกไป และคุ้มครองผู้อาศัยภายในบ้าน จากพลังงานที่ไม่ดีนั่นเอง และนอกจากนั้น การปลูกต้นไม้สูงบริเวณรั้วบ้าน ในด้านที่ติดกับทางสามแพร่ง ยังช่วยให้บ้านมีเสียงรบกวนน้อยลง เนื่องจากต้นไม้เหล่านั้นจะทำหน้าที่สะท้อน และดูดซับเสียงรบกวนต่างๆจากภายนอก ไม่ให้เข้ามารบกวนผู้อาศัยภายในบ้านนั่นเอง แบบที่สี่ครับ สร้างรั้วให้สูง ครับ การสร้างรั้วให้สูงมากกว่าปกติ ในบริเวณที่ติดกับทางสามแพร่งนั้น ถือว่าเป็นการช่วยป้องกันพลังงานไม่ดี ไม่เข้ามาภายในบ้านได้เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ดังนั้น ถ้าไม่สะดวกในการปลูกต้นไม้ เราก็สามารถที่จะสร้างรั้วให้สูงก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งการสร้างรั้วสูง นอกจากจะเป็นการช่วยสะท้อนพลังงานไม่ดี ไม่ให้เข้ามารบกวนผู้อาศัยภายในบ้านแล้ว ความสูงของรั้วยังจะช่วยป้องกันอันตราย และสิ่งรบกวนจากภายนอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟของรถที่สัญจรไปมา หรือการมองเข้ามาภายในบ้าน จากบุคคลที่ผ่านไปผ่านมาได้ด้วยครับ แบบที่ห้า กำหนดตำแหน่งประตู ครับ ถ้าจำเป็นต้องสร้างบ้าน ในบริเวณทางสามแพร่ง ก็ให้ดูว่าทางสามแพร่งนั้น พุ่งเข้ามาหาบ้านในทิศทางไหน เมื่อรู้จุดแล้ว ก็ให้ออกแบบหรือแก้ไขแบบบ้าน ไม่ให้ประตูตรงกับทางสามแพร่งที่พุ่งเข้ามา เพื่อเป็นการปิดกั้น ไม่ให้พลังงานไม่ดีนั้น เข้ามาภายในบ้านได้ และไม่ควรเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ควรเปิดเฉพาะเข้าออกเท่านั้นครับ แบบที่หกครับ ทาสีกำแพงบ้าน ครับ ถ้าบ้านไหน ไม่สะดวกในการปลูกต้นไม้ หรือทำกำแพงให้สูงขึ้น การทาสีกำแพงบ้านฝั่งที่ติดทางสามแพร่ง ก็จะช่วยแก้เคล็ดทางสามแพร่งได้ เพราะสีเขียวถือว่าเป็นสีของธาตุไม้ การทาสีรั้วบ้าน ก็จะเป็นการเพิ่มธาตุไม้ ทำให้ช่วยสะท้อนพลังงานที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาภายในบ้านได้เช่นกันครับ แบบที่เจ็ดครับ จัดสวนหน้าบ้าน การแก้เคล็ดทางสามแพร่ง วิธีการที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็คือการใช้ธาตุไม้ การจัดสวนบริเวณหน้าบ้านที่ติดทางสามแพร่ง จึงเป็นวิธีหนึ่ง ที่สามารถใช้แก้เคล็ดทางสามแพร่งได้เช่นกันครับ และการมีพื้นที่จัดสวนหน้าบ้าน จะเป็นการทำให้พื้นที่ว่าง ระหว่างหน้าบ้าน ที่เป็นทางสามแพร่งกับตัวบ้าน เมื่อมีพลังงานไม่ดีเข้ามา ก็จะเจอกับสวนที่เป็นธาตุไม้ จึงทำให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นสะท้อนออกไป และนอกจากนี้แล้วนะครับ ระยะห่างระหว่างทางสามแพร่งกับตัวบ้าน ก็จะช่วยพลังงานไม่ดี เข้ามาในบ้านได้น้อยลงอีกด้วย ซึ่งระยะห่างที่เหมาะสมนั้น ก็ควรจะมีระยะประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับ และการแก้เคล็ดแบบสุดท้าย คือเพิ่มทางเท้าหน้าบ้าน ครับ การเพิ่มทางเท้าหน้าบ้านนั้น เปรียบเสมือนการเพิ่มกำแพง และเพิ่มระยะห่างระหว่างบริเวณบ้านกับทางสามแพร่ง ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยนั้น กำแพงและระยะห่าง จะช่วยป้องกันพลังงานที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาภายในบ้านได้โดยง่ายนั่นเองครับ โดยทางเท้านั้น อาจจะทำเป็นเพียงทางเท้าเล็กๆ ภายในอาณาเขตบ้านของตัวเอง โดยร่นระยะกำแพงเข้ามาเล็กน้อย จากนั้นก็ให้นำกระถางต้นไม้มาวาง แล้วปลูกต้นไม้ไว้ ก็จะช่วยแก้เคล็ดทางสามแพร่งได้ดีเช่นกันครับ ท่านผู้ฟังครับ จะเห็นได้ว่า การแก้เคล็ดทางสามแพร่ง ให้จากเรื่องร้ายกลายเป็นดีตามหลักฮวงจุ้ยนั้น เราสามารถทำได้หลากหลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีก็เหมาะกับบ้านที่มีรูปแบบ และความเหมาะสมแตกต่างกันออกไป การเลือกใช้หลักฮวงจุ้ยในการแก้เคล็ดทางสามแพร่งนั้น เป็นความเชื่อที่อิงหลักเหตุผล เมื่อลองนำไปทำตาม ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ